สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับตอนนี้ผมยังคงอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนะครับผม <laughs> นี่ครับ อยู่กับอันตัวนี้ชื่อช่างกล้วยนะครับผม อยู่กับผอ.นะครับผม
วันนี้อากาศหนาวมาก
ครับผม อากาศประมาณสิบองศาครับเช้านี้ที่เนี่ยครับผมที่บ้านผมอ่ะวันนี้ อีกหนึ่งคลิปเกี่ยวกับ Fortuner นะครับผม ผมทำการตรวจเช็ครถนะครับปรากฏว่าเจอหนึ่งปัญหานะครับผม อ่านี่ครับ มาดูกัน อ่าจะเห็นว่าอันนี้คือแหลกนะครับผม นี่ นี่ครับจะเจอ เห็นไหมครับ นะ แหลกนะครับ มีคราบน้ำมันนะครับผมนี่ นะ ก็น่าจะรั่วแล้วครับผมเริ่มรั่วนะครับผมยังไม่ถึงขนาด อ่าน้ำนองนะ แต่ก็เริ่มรั่วแล้วนะ นะมีซึมๆออกมาแล้วนะ เนี่ยครับผม เดี๋ยวผมก็จะ อ่ะลองใช้หนึ่ง ผลิตภัณฑ์นะครับที่เขา โฆษณาแนะนำกันนะครับผมว่าใช้แล้วมันดี นะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับนี่ อ่า เอส ที พี นะครับเป็นน้ำมันพวงมาลัย Power นะครับแต่เป็นสูตรพิเศษนะครับบวก Stop Leak นะครับหยุดการรั่วนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะทำการเติมตัวนี้เข้าไปนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูนะว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อันนี้เป็นรถ Fortuner นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ นะครับผมมันจะมีทั้งตัวที่เป็น Vigo สองจุดเจ็ด Fortuner สองจุดเจ็ด แล้วก็รถตู้ที่ใช้เครื่อง สองจุดเจ็ด นะครับผมก็ใช้ปั๊ม Power แบบนี้เหมือนกันนะครับก็จะเห็นว่าปัญหาแหลกรั่วนะครับเป็นปัญหาคลาสสิกนะครับมีในรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็ปกตินะครับใช้งาน นานไปมันก็จะเกิดการรั่วซึมนะครับผมเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวผมดูดน้ำมันเก่าออกก่อนนะครับผมอ่ะ ลุย เยอะครับ น้ำมันข้นมากนะครับผม ตัวนี้นี่เป็นที่ดูดของพวกอ่าแชมพูแชมพูนะครับยาสระผมเอามาใช้ได้นะครับ ครับตอนนี้ดูดออกจากอ่าไอตัวถังปั๊ม power นะครับ ตอนนี้มันดูดออกได้ไม่มากนะครับผม อ่าผมจะเติมตัวนี้ไป ตัวนี้มันสามร้อยห้าสิบสี่มิลลิลิตรนะครับผม ก็ประมาณ ประมาณครึ่งนะครับ ประมาณครึ่ง เกินครึ่งของขวดนี้เป็นนิดนึง ดังนั้นผมจะต้องดูดตัวนี้ออกมาเพิ่มอีกนะครับผม อ่า ตรงนี้เอาออกหมดแล้ว เดี๋ยวทีนี้จะต้องเอาออกจากตัวระบบละนะครับผม เดี๋ยวจะถอดปลดสายนะครับ ปลดสายตัวนี้นะ แล้วก็เอาออก โอเค เนี่ยครับ ปลดสายตัวด้านบนนะครับผม ปลดท่อ ระวังน้ำมันมันจะไหลออกมาครับ หาอะไรกันไว้ก่อน โอเค หลุดแล้วนะครับ ท่อนี้ เราก็เอาท่อเนี่ยนะครับ ต่อไว้ จ่อไว้ที่ปากขวดนะครับผม นะ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถนะครับผม พอสตาร์ทรถนะ น้ำมัน power มันจะออกจากท่อนี้นะครับ เข้า เข้า เอ่อ เข้าขวดเรานะครับผม โอเค ครับ ตอนนี้เราเอาสายท่อนะครับ มุดไว้ในขวดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อให้น้ำมันในระบบนะครับ ออกมาเพิ่มมากขึ้นนะครับผม อ่า โอเค ขั้นตอนนี้ควรทำสองคนก็ดีนะครับผม อีกคนหนึ่งสตาร์ท อีกคนหนึ่งคอยดูน้ำมันที่ออกมานะครับ คอยจับสาย อ่า โอเค โอเคครับ เริ่มได้เลยครับ สตาร์ทได้เลย พอ พอครับ พอได้แล้ว โอเค <laughs> นี่ครับ พอสตาร์ทปุ๊บ พุ่งออกมาปรูดเลยนะครับผม อ่า หรือใครจะไม่สตาร์ทให้ติดก็ได้นะครับ ก็สตาร์ทหลายๆ สตาร์ทยาวๆแบบไม่ให้ติดแบบนั้นก็ได้นะครับนี่ โอเค นี่ออกมาแล้วนะครับผม นี่ สตาร์ทนิดเดียวเอง ออกมาเต็มขวดละ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับขั้นตอนการเอาน้ำมัน power ของเก่าออกนะครับ สำหรับใน Honda นะครับ ตัวกระปุก power ตัวกระปุกน้ำมัน power มันจะ มีปริมาตรที่มากกว่านี้นะครับ ดังนั้นก็ถ้าดูดในกระปุกหมดก็เติมเลยก็ได้นะครับ เติมของใหม่ไปเลยก็ได้นะ น่าจะพอดีกัน โอเค ถ้ามันเล็กดูดออกมาแล้วไม่พอดีก็ต้องเอาออกเพิ่มแบบนี้นะครับผม อ่า ร้อยนะ ทีนี้เราก็เติมน้ำมันนะ ตัวใหม่ไปแทนเจ้าตัวนี้ได้ละนะครับผม อันนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะครับผม ซื้อมาราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ มีขายใน Shopee ใน Lazada เต็มเลย ถ้าใครซื้อกว่านี้ แพงกว่านี้ถือว่าแพงนะครับผม <laughs> ยี่ห้อ เอส ที พี นะครับ ดูด้วยนะครับ ระวังจะเจอของของปลอมนะครับผม อืม มันผลิตจากอเมริกานะครับ แล้วก็นำเข้ามาขายนะ ส่วนวิธีดูของปลอมของจริงอันนี้ดูไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ต้องซื้อจากแหล่งที่เชื่อใจได้นะ โอเค เดี๋ยวเราเติมเข้าไปเลยนะครับผม เติมเข้าไปจนอยู่ในระดับที่ปกตินะครับผม อันนี้ถ้าของ อ่า นี่ครับ ถ้าของ โตโยต้า นะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับ อันนี้ถ้าน้ำมันเครื่อง น้ำมัน power เวลาร้อนๆ ให้ดูที่ช่อง hot นะครับ แต่ถ้าเวลาเครื่องเย็นนะ ให้ดูที่ช่อง cold นะครับ เวลาเย็นนะ แต่ถ้าเป็นของ Honda นะครับ มันจะเป็นระดับ Max Min เห็นได้ด้วยสายตาเปล่านะครับผม อยู่ที่กระปุกเลย อ่า นี่เติมไปเลย สีคล้ายๆ สีแดงๆนะครับ คล้ายๆน้ำมันเกียร์ แต่จะออกใสกว่า แดงใสนะครับผม โอเคครับ เติมจน เอาเติมจนมันเต็มที่เราเอาออกไปครับผม อ่า ตอนนี้ น้ำตรงนี้เต็มละ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะสตาร์ท เครื่องยนต์นะครับ เพื่อให้น้ำมันมันเข้าไปอยู่ในระบบต่อนะครับผม ครับ ตอนนี้ผมเติมน้ำมันตัวนี้นะครับ เอส ที พี ไปจนหมดละ หมดกระปุกแล้วนะครับผม ก็นะครับ ระดับน้ำมันพอดีแล้วนะครับผม อ่ะ เมื่อกี้สตาร์ทรถไปรอบนึงแล้วนะครับ เพื่อให้น้ำมันไปไหลเวียนในท่อในระบบให้ครบนะครับ แล้วก็มาเช็คอีกรอบนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับผม โอเค หลังจากนี้เราก็เอาไปใช้งานนะครับ หลังจากนี้อีกสักหนึ่งเดือนสองเดือน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าน้ำมันมันจะหยุดรั่วจริงเหมือนที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะครับผม โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวไปทำความสะอาดข้างล่างกัน ครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดตรงนี้นะครับ เพื่อเอ่อให้คราบน้ำมันมันออกไปนะครับ พอหลังจากนี้นะครับ ถ้ามันยังรั่วอีกนะครับ เราจะได้เห็นชัดเจนนะครับ ว่ามันรั่ว นะครับ มาหลังจากที่เราเอ่อเปลี่ยนน้ำยาตัวใหม่แล้วนะครับผม โอเค ฉีดสเปรย์ไป โอเคครับ ตอนนี้เราทำความสะอาดนะครับ มันแห้งละนะ โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ก็รอดูอาการนะครับ ใช้งานปกตินะ แล้วมารอดูอาการกันว่ามันจะรั่วซึมอีกหรือเปล่านะครับแหม ก็ เดี๋ยวมาดูเพิ่มกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเลขไมล์ตอนนี้กันนะครับผม อ่า เลขไมล์ตอนนี้นะครับ ของ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดสี่ห้าศูนย์สี่นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่กิโลนะครับผม อ่า นี่ครับ รถคันนี้ เอ่อ ทุกวันนี้ก็ใช้งาน อ่า ไม่ค่อยเยอะนะครับผม อ่า วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้อีกสักประมาณเดือนสองเดือนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเป็นระยะนะ ว่ามันจะยังรั่วอยู่หรือเปล่านะครับผม โอเค ครับ ผ่านมาอีกหนึ่งปีรวดเร็วมากนะครับผมนะ ก็เนื่องจากติดโควิดนะครับนะทำให้ผมไม่ได้กลับบ้านมาประมาณเป็นปีเลยนะครับ ครั้งนี้ก็มีโอกาสกลับบ้าน บ้านก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาดูผลกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ชาวสวนหลับอยู่นะครับ <laughs> มาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับ อืม เลขไมล์ตอนนี้ อ่า หนึ่งแปดเก้าห้าสี่ศูนย์นะครับ ก็ เพิ่มจากเดิมประมาณ ห้าพัน โลนะครับ ก็ระยะเวลาหนึ่งปีนะ ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ คันนี้ก็เนื่องจากไม่ค่อยได้วิ่งไปไหนอะครับผม <laughs> ใช้น้อย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใต้รถกันนะครับ ดูซิ เป็นยังไงบ้าง อ่า นี่ไง เห็นไหมครับ ก็ ปรากฏว่ายังรั่วอยู่นะ นะครับ ยังรั่วอยู่ ยังไม่ได้หายไปนะครับ นะ โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวัน เนี่ยครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะ สองห้าหกสาม นะครับ ก็กับระยะเวลา หนึ่ง ปี ระยะทาง ห้าพัน กิโลนะครับ กับ น้ำมัน หนึ่ง กระป๋องนะครับ ปรากฏว่าผลลัพธ์ยังไม่หายรั่วนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะรอดูระยะมากกว่านี้นะครับนะ ก็มารอดูผลกัน มารอดูหลังจากนี้หมื่นโลนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็มีสมาชิกหลายท่านนะครับ ที่ลองใช้แล้วปรากฏว่ามันหายนะครับนะ มันอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างนะ เช่นรั่วมากรั่วน้อยนะครับ เริ่มต้นรั่วก็น่าจะใช้ได้ผลดีนะครับ แต่ของผมอาจจะ เลยจุดนั้นมาแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผล หรือเห็นผลช้านะครับนะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเรารอมาดูกันผลลัพธ์หลังจากนี้อีกทีนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เย้
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.